จีนพัฒนา monocrystalline silicon solar cell ได้อีกขั้น ขอต้อนรับเข้าสู่ neotech thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้ทาง neotech thailand ก็จะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ซึ่งล่าสุดนักวิจัยของจีนนะครับก็สามารถพัฒนาแผงโซลาร์เซลล์แบบ monocrystalline silicon solar cell นะครับให้มีความบางมากขึ้น แต่ว่าประสิทธิภาพไม่ลดลง ซึ่งทางเรานะครับขอเกริ่นแผงโซลาร์เซลล์เท่าที่เราพอจะรู้จักก่อนนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 แบบนั่นก็คือ monocrystalline panel นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่รับพลังงานได้ดีที่สุดนะครับสำหรับแบบนี้ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานที่สุด รองลงมานะครับก็จะเป็นแบบ polycrystalline panel และสุดท้ายจะเป็นแบบ thin film panel นะครับ ซึ่งแบบ thin film panel นะครับก็จะประสิทธิภาพน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานสั้นที่สุด โดย thin film panel นะครับก็จะเป็นแบบบางที่สุดเช่นกันครับ แต่ล่าสุดนะครับนักวิจัยของ Shanghai Institute of Microsystem and Information Technology ได้พัฒนา monocrystalline silicon solar cell ที่มีความยืดหยุ่นสูง เพื่อประสิทธิภาพและลดการปลดปล่อยคาร์บอนของจีนให้ต่ำลง และวิธีการที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยให้โซลาร์เซลล์ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ มีความหนาเท่ากับแผ่นกระดาษเท่านั้นเอง แถมยังไม่หักง่ายด้วยนะครับ สามารถดัดโค้งงอได้ และการทำให้แผงโซลาร์เซลล์ไม่แตกหักง่ายนะครับ เป็นผลมาจากนักวิจัยประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนโครงสร้างระดับไมโคร และคุณสมบัติทางกลไกเพื่อให้เกิดการยืดหยุ่นที่ดีขึ้น โดยไม่ส่งผลกระทบต่อการรับแสงอาทิตย์ ซึ่งนักวิจัยจากเซี่ยงไฮ้นะครับ ก็สามารถลดความหนาของแผ่นซิลิคอนให้เหลือระหว่าง 50-60 ไมครอน และเมื่อเทียบประสิทธิภาพแล้วนะครับ ความสามารถเปลี่ยนแปลงพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมเลย เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน